สวัสดีค่ะ คุณตาเคนสวัสดีค่ะค่ะมื้อนี้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาเคนอีกคือเก่าเนาะ
อ่าพอดี เออ
ได้ยินว่าคุณตานี่เพิ่นฝันลามกว่าซั่น เรื่องราวความฝันเป็นจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่คุณตา
โอ้ยฝันว่า คนเฒ่าคือกันนี่ล่ะ
ค่ะ
มันน่ะนั่ง ปลานุ่มสะทะอยู่
เพิ่นเจ็บ
นั่งคุยกันนี่ล่ะสองต่อสองนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยยังบ่นุ่งเสื้อนุ่งหยังเนาะว่า ไปเพิ่นนะ
ค่ะ
โอ้ นุ่งให้หยังเนาะเพิ่นว่า อยากบายก็บายติล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
อืม
โอ้ย เว้าไปอีกแล้วเนาะว่า
ค่ะ
บ่ได้ว่าได้ล่ะเพิ่นว่า
เพิ่นบ่แพงเนาะ
เออ
ค่ะ
ยศบ่แก่เนาะว่า
ค่ะ
บ่จะแก่หัวมันเด้อว่า
ฝันลามกค่ะ
ค่ะ
บายแล้วเราก็ให้บาย
ค่ะ
บายบายน่ะเพิ่นก็ถามอีกว่าบายบายแต่นุ่มนี่บ่ บ่บายอีกบ่บายหยังอีกบายนี่ว่า
เพิ่นให้บายของลับเพิ่นบ่วัน
เออ เพิ่นก็อยากบายหยังก็บายเด้ล่ะเพิ่นว่า
อืมบ่แพงเลยเนาะ
ให้บายเพิ่นว่า บายอีกแล้วเว้ย
ค่ะ
บายอีกเพิ่นก็นั่งให้บายสิ
นั่งจับให้บายเลย
เออ คือผัวคือเมียนี่ล่ะ
นั่งเฉยอยู่
เอ้ยแต่เว้ยนะ
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ว่าโอ้ย ไอ้ สร้างฝันเกี่ยว
คือฝันแนวนี้ว่าติคุณตา
เออ แต่ว่าคือฝันแปลกแท้ว่ะ
แต่เก่าฝันแนวนี้มันมักสิเป็นปริศนาในตัวเลขเดะเนาะ
ค่ะ
เออ แต่ว่า ให้เมียขึ้นมาก็ เอ๊ะว่าสิแปลเรียกแปลจังไดวะ
ค่ะได้จับนมเพิ่นนั่นจับทั้งสองข้างเลยบ่คุณตาโอ
เออเออ แล้วคน้บ้าออกเบิดเนาะ แก่
บ่ใส่เสื้อผ้าตั้งถอดออกเลยบ่
บ่ ก็ร้อนอยู่เออ
อืม
อืมค่ะ
นั่งคุยกันนี่ล่ะบาดนี้คุยกันเพิ่นบ่ได้นุ่งหยังธรรมดาสิดึงสิดึงหยังมาหัดไว้ตัวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่บ่หัดเถอะแต่เว้ยละ
โอ
เออ้
ค่ะ
โอ้ยว่า หยัง ไปฝันเกี่ยวไปจั่งซั้น
เพิ่นเฒ่าบ่ค่ะคุณตาเฒ่าบ่ผู้หญิงนั่น
ฮะ เออก็ ข่าวๆกันเดียวกันนี่ล่ะซ่อม
คล้ายเดียวกันเนาะ
อายุไล่ๆกันกับคุณตา
ของเรา เออเออเออ
ก็แสดงว่าเฒ่าแล้วเนาะ
เออว่านี่ล่ะ
ค่ะ
บาดนี้ฝันแนวนี้นี่คุณตาเคนนี่ สิตีตัวเลขเป็นตัวใดคุณตา
เดียวกันสิกันตามโตก็สิว่า500ไปซั่นบ่
ตานมนี่ก็ศูนย์
เออ นุ่มสองทางเนาะ
ตาเป็นหนึ่งก็ได้ได้คุณตา
เออ 500คือ511ไปซั่นบ่
ค่ะ
เออ
500 511 เนาะ
เออเออ
ค่ะ
อันนี้ออกอีหลีเด้อนะฝันอยู่อยุธยา
ก็ฝันเห็นของลับนี่
ค่ะ
นี่เราฝันนี่ใบมันออก54
โอ้
ค่ะ
เออออกอีหลี
คัน ถ้าคุณตาเคนฝันว่าได้บายของลับของผู้หญิงนี่ตัวเลขนี่ออก54ประจำ
เออ เออส่วนนั้นอยู่อยุธยามันออก54เลย
โอ้ฝันแบบนี้เลย
ค่ะ
ฝันจังซี่ล่ะ
ฝันว่าได้บายของลับผู้หญิงนี่โอ้ค่ะ
เออ ก็แจ้ให้หมู่ฟัง
54
หมู่ก็เลยตีว่ามือก็หาก็
ค่ะ
54ว่า
คันฝันว่าได้บายของลับผู้หญิงนี่ตัวเลขนี่54ทุกครั้งเลย
เออมันเคยออก
ค่ะแสดงว่าคุณตาเคยฝันแบบนี้
ว่าฝันเทื่อนึงหยังว่า
เลขก็ออก54
ตุ มันก็ออก54เลย
โอ้ยเนาะเต็มๆเลยเนาะ
เออ เออ
มาเที่ยวนี้ก็ฝันเห็นของลับ
มันออก มันออกสิได้3ตัวมันออก554
สามตัวนั่น554
อ๋อ
เออ
โอ้ต้องเอาสามตัวไว้นำแล้วเนาะแนวนี้เนาะ
ห้าห้า ห้าห้าสี่
เออ
ค่ะ
อืม
554 เนาะคุณตาเนาะ
ฝันสุดนั้น ก็บ่ได้ซื้อเดะ
แต่ว่าหันออก
เออมันออก
ค่ะ
ไผสิคิดว่ามันสิเป็นเลขว่า
โอ้ค่ะค่ะ
ค่ะ คุณตาก็เลยจือมาเลยแม่นบ่ค่ะ
เออก็เลยมันคือฝันอยู่อยุธยาแท้ว่า
จะจำไว้เนาะ
เออฝันไปของเก่า
ค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าบายนมนี่500 511เนาะ
เออ
150จังซี่ก็ได้บ่คุณตา
มันก็ได้คือกัน
เนาะ
เออ
ค่ะ
150
เออ
โอ้
150
ฝันสำคัญอยู่เดะนี่
เฮาเพราะว่าเฮาเป็นตัวกลับเนาะ
ค่ะแต่ว่าฝันว่าได้บาย
ค่ะ
500
ของลับนี่คุณตานี่สิมักฝันขึ้นอยู่ตัวหนึ่งอยู่เด้
ห้าสี่
ตามที่มาเอาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
556ได้บ่คุณตา
ก็ได้คือกัน
อืมค่ะ
มันคือว่าผู้ชายเนาะ
556เนาะ ค่ะ
ค่ะ
เตรียมขึ้นเนาะ
ค่ะ
กันไว้เนาะ
เออ
เดี๋ยวมันขึ้น556
ที่แน่ๆคุณตาฝันนี่ออก554เนาะที่ได้บายของลับยิ่งเนาะ
เออ อืม เออฝันแต่อยุธยาพุ่นนะ
ค่ะคุณตานี่ก็บ่อยากบายบ่อยากหยังเพิ่นบอกเองแม่นบ่ค่ะ
บ่ เออ แต่ว่าคือฝันไปของเก่าแท้ว่า
ค่ะ บอกให้บายนุ่มบายจะนุ่มนั่นบอกเพิ่นว่า
เออเออ
ก็คือสิอยากให้บายแห้งเนาะ ความเพิ่น
ฮะ
เว้าคือเพิ่นคือสิอยากให้บายแห้งเนาะ
สบายตัวนั่งอัน
อืมนางบ่ปากอยู่ว่าติ
เออหันบ่ หยังก็บ่นุ่งบ่
ค่ะ
อืม
บ่ตุ่มไปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
แนวนี้ล่ะฝันแนวนี้นี่มักสิเป็นเลขเลยล่ะเนาะคุณ
เออ
ค่ะ
ตาเนาะ
เออ
โอ้ค่ะ
นี่ล่ะ
จั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณตาเคนเนาะ
เอาไปอัน เออลองเบิ่ง
ตัด
ค่ะ
แขนมัน
เลนเนาะ เอาไปเป็นแนวทางค่ะ
เออ
ค่ะความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
มันก็มีเท่านี้ล่ะ
ค่ะขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังค่ะ
เออ อ้าว เออ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ะ
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะเนาะ500
ค่ะ
511ค่ะ54 554แล้วก็150เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะกันไว้556ค่ะ ประจำงวดวันที่16ตุลาคมพศ2567ค่ะฝันว่าได้บายนมผู้หญิงค่ะท่านผู้ชมตีตัวเลขเป็น 0 511แล้วก็150เนาะค่ะเนาะแล้วก็ฝันว่าได้บายของลับผู้หญิงนี่ตีตัวเลขเป็น554แล้วก็54ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าคุณตาเคนเพิ่นว่า คันฝันว่าได้บายของลับผู้หญิงนี่เลขออก54ประจำเนาะค่ะเนาะจังได๋ก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของคุณตาเคนค่ะ สำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะแต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องของสีเพิงน่องช้างและก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนสร้างหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างแม่มหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องร่างถือว่าเป็นเครื่องร่างของขลังให้ญาติโยมไป
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอีหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้ง3อย่าง4อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใส่ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเฮาเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใส่ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใส่ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ